สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ เดินทางมาเพื่อติดตามผลการทำงานของ คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานและหญิงเกษตรในการทำหน้าที่ของเขาเพื่อเป็นการฟื้นฟูและทำให้ต้นไม้ที่เรียกกันว่าปาล์มนั้นสามารถที่จะกลับมามีชีวิตชีวาดังเดิมเป็นอย่างไรนั้นวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะครับเป็นอย่างไรไปเจอกับผู้แนะนำทั้งสามครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีนามว่าอย่างไรมาครับเรียนเชิญครับ
อ่าสวัสดีค่ะดารุณีคงกล้านะคะ หรือแป้นค่ะ
ครับแล้วท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพิมลพันธ์พิศรีช่วงนะคะ ชื่อพี่แรมค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับ
ครับผมประสานครับประสานศักดิ์วิเศษครับ
โอ้ อาจารย์ประสาน
ครับ
พี่แรมและพี่แป้นนะครับ
ค่ะ
ทั้งสามท่านก็เป็นที่ปรึกษานะครับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์นะครับเวอร์แพนเวอร์แพนคาตซานและหญิงเกษตรให้กับเกษตรกรทั่วประเทศ วันนี้ที่มาที่นี่ครับมาปักหลักที่นี่ เพราะมิสเตอร์เกษตรได้ทราบข่าวว่าเขาสามารถใช้คู่หูมหัศจรรย์ในการปรับปรุงจากต้น ปาล์มอายุสามปี ต้นล้มไปแล้วยอดล้มไปแล้วถึงที่เรียกกันขั้นว่านะครับล่อแร่ล่อแร่เสียชีวิตแหล่ไม่เสียชีวิตแหล่ ในการฟื้นฟูเป็นอย่างไร ผมขอถาม
ค่ะ
พี่แป้น
ค่ะ
ซึ่งมาค้นพบเจอสวนแห่งนี้
ค่ะ
ว่าต้นของเขาต้นปาล์มของเขานั้นนะครับ ปลูกแล้ว เกือบตาย และฟื้นฟูอย่างไรครับ
ค่ะ อ่า เริ่มแรกเลยนะคะ เจ้าของสวนอ่ะเป็นน้องของสามีค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ปรึกษากับสามีว่าปาล์มของเขาอ่ะมีปัญหา
ครับ
คือว่ากำลังจะตายหมดทั้งสวน
อืม
เนื้อที่ประมาณสิบไร่
อ๋อนี่เนื้อที่สิบไร่นะครับ
ค่ะสิบไร่ค่ะ แล้วก็สามีแนะนำ
ครับ
ว่าลองใช้ปุ๋ยของบริษัทที่น้องแป้นทำอยู่ ลองดูเห็นเขาใช้แล้วดีมาก อ่า แกบอกว่าเขาเรียกว่ากู้หู กู้หู แกก็ไม่รู้ว่ากู้หูอะไร ก็เลยมาถาม แล้วเจ้าของสวนก็ตกลง
ครับ
เริ่มใช้ค่ะ ก็เลยโตนัดหมายกัน แล้วก็ ชวน อาจารย์ประสานเป็นคนจีบ
ครับ ก็หมายความว่าทีมงานเราทั้งสามท่าน
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งนำโดยท่านอาจารย์ประสานเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่สามารถบรรยายให้อธิบาย
ค่ะ
คู่หูได้อย่างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ประสานครับ ตอนที่มาพร้อมกับพี่แรมพี่แป้นเนี่ย อาจารย์ประสานเข้ามาเห็นสวนนี้มันมีลักษณะอย่างไรครับ
ก็ พอเข้ามาก็ตกใจเลยครับว่าโอ้โหสวนนี้นี่ คือโทรมมากเลยครับแล้วก็มีปัญหาถือว่าค่อนข้างที่จะหนัก น่าดูเหมือนกันก็คือส่วนนี้เนี่ย เขาใช้ยาฆ่าหญ้าครับ
อ๋อ
พอใช้ยาฆ่าหญ้าเสร็จเนี่ยมันจะทำฝนก็จะตกบ่อยที่นี่ถ้าฝนตกแล้วทีนี้มันก็ซึมลงที่พื้นทำให้ปาล์มเนี่ยไม่แข็งแรงก็คือในทั้งสวนเนี่ยยอดจะหักครับยอดจะหักแล้วก็ใบเหลืองแล้วก็ทยอยตายทีละต้นทีละต้นครับ
อ๋อครับ โอ้ ตอนนั้นที่เข้ามาเนี่ยเขาปลูกปาล์มได้อายุกี่ปีแล้วครับ
ตอนนั้นก็เป็นสองปีห้าเดือนครับ
สองปีห้าเดือน
ครับ
นะครับแล้วก็มันเป็นสายพันธุ์อะไรครับปาล์มเนี่ยครับ
สุราษฎร์เจ็ดอาจารย์
ครับ
อ๋อสุราษฎร์เจ็ดนะครับ
ค่ะ
สุราษฎร์เจ็ดอยู่ได้ประมาณเออสองปีห้าเดือน
ครับ
ตอนนั้นมันยอดล้ม เหตุผลที่ยอดล้มยอดหักเนื่องจากว่าเขาใช้สารเคมี
ใช่ครับ
ในการปรับวัชพืช
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พี่แป้นครับ
ค่ะ
พี่แรมครับ ตอนที่มาเห็นครั้งนั้นน่ะเราคิดว่า มันมีโอกาสรอดสักกี่เปอร์เซ็นต์โดยที่เรายังไม่พูดถึงเรื่องคู่หูมหัศจรรย์นะโดยสายตาของนักการเกษตรทั่วไปเนี่ยคิดว่าอย่างไรครับ
ตอนนั้นนะอาจารย์มาถึงเห็น คิดว่าไม่รอด
ไม่รอด
ไม่รอดค่ะ
เป็นศูนย์แน่นอน
เป็นศูนย์
ครับ
อาจารย์ประสานเริ่มแนะนำเจ้าของสวนเขาอย่างไรครับ
ในตรงนี้นะครับเราก็แนะนำระดับแรกก็คือเราตัดที่ต้นปัญหาก่อน
ครับ
ก็คือให้หยุดใช้เคมีนะครับโดยการที่ ไม่ให้ใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้คู่หูของเรานะครับในการที่ฟื้นฟูฟื้นฟูก็คือหมายถึงว่าเราไปเติมแร่ธาตุให้พืชเนี่ยมันแข็งแรงอพอได้ฉีดประมาณสักยี่สิบวันเนี่ย พืชที่จากยอดหักทั้งสวนแล้วก็มีเหลืองแล้วก็เริ่มทยอยตายเนี่ยกลับเริ่มมียอดใหม่แล้วยอดใหม่ทั้งหมดเนี่ยทั้งสวนเนี่ยไม่มียอดหักเลยครับนี่คือการที่ตอบโจทย์ในในที่เราใช้คู่หูครับ
ใช้ไปยี่สิบสองวัน
ครับใช่ครับ
ยี่สิบสองวันเจ้าของสวนโทรตามให้มาฉีดซ้ำ
เจ้าของสวนเขาสังเกตได้ทันที
ใช่ค่ะ
โทรตามเลยว่ารีบมาฉีดด่วน
ใช่ค่ะ
ครับ
หลังจากเราฉีดไปจนถึงยี่สิบสองวัน
ค่ะ
ครับ
และเราตอนนั้นเราใช้ต่อเนื่องหลังจากยี่สิบสองวันนั้นไปไปอีกเท่าไหร่ครับแต่ว่า
เดือนหนึ่ง
ครับ
อีกเดือนหนึ่ง
ก็เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
หลังจากยี่สิบวันเนี่ยเรามาเห็นปาล์มนะครับปาล์มด้วยการเปลี่ยนแปลงที่เราใช้คู่หูตรงนี้คือเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะมากจากที่เดิมที่โทรมมากครับ
ครับ
แล้วทีนี้เราเข้ามาด้วยว่าคือสิ่งที่เราทำนะครับให้เกษตรกรช่วยเหลือเกษตรกร ชาวสวนปาล์มเนี่ยพอเข้ามาเสร็จเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะภูมิใจมากมากในในการที่เราได้ช่วยเหลือเขา
มากกว่าเจ้าของสวน
เจ้าของสวนเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
ผมถามอัตราส่วนที่ใช้ตอนนั้นครับตอนที่ครั้งแรกอะที่เจ้าของสวนเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในยี่สิบวันใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบวัน เออเขาใช้อัตราส่วนยังไงครับถึงมันเปลี่ยนจากยอดล้มที่จะตายนั่นแล้วมันขึ้นมาได้นะครับ
ครับก็ เราใช้นะครับอ่าเวิลด์แพลนท์เนี่ยใช้สามช้อนนะครับสามช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็ใช้ ไคโตซานเนี่ยคือใช้ห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซี
ใช่ครับ
ต่อหนึ่งบอโดนี่นะฮะ
ครับ
ต่อหนึ่งน้ำน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยนะ
ครับต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
ครับผมจากนั้นพอไปฉีดครั้งที่สอง ผลมาอะไรตามมาอีกครับ
ตอนนี้ก็ผลที่ตามมาก็คืออ่าจากที่มันต้นเล็กอยู่ไม่มีลูกนะครับ ก็เป็นอ่าแต่ทีนี้พอฉีดได้ประมาณอ่าสองสามครั้ง
สองสามเดือนว่างั้นเถอะครับ
เริ่มใช่สองสามเดือนนี้เริ่มออกลูกครับ มันจะมีลูกติดออกมาด้วย
อ้าว
แล้วก็ก็จะเห็นว่าอ้าวมันออกทลาย เริ่มออกทลายอ่าสามารถที่จะที่จริงอะปาล์มสามปีเนี่ยอ่าสองถึงสามปี ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยได้แทงกัน ไม่แทงไม่ตัดลูก
อ่า
แต่ของเขาเนี่ยได้ขายลูกครับ
ค่ะ
ติดตั้ง
ขายครั้งล่าสุดเมื่อสามวันที่แล้วได้ห้าร้อยกว่ากิโลแล้วก็ได้คิดเป็นเงินมาได้สี่พันเก้าร้อยบาทค่ะ
สี่พันเก้าร้อยบาท
จาก ค่ะ
จากการที่มันจะล้มไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ยังได้เงินมา สี่พันเก้าร้อย บาท
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาขอโทษนะครับเขาใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยไปสักเท่าไหร่ครับ
คือเนื้อเนื้อที่สิบไร่เนี่ย เราใช้คือมันประหยัดมากๆครับ คือใช้แค่ชุดเดียวครับ ต่อครั้ง
เรื่องต่อเดือนอะ
ชุดเดียว ต่อเดือน
ครับใช่ต่อเดือนครับ
ค่ะ
เพราะเราพ่นเดือนละครั้งเดือนละครั้งถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ เดือนละครั้ง
นี่เราดูแลมากี่เดือนครับพอผลผลิตเริ่มพอถึงผลผลิตมันออก
อืมห้าเดือนแล้วนะอาจารย์
ครับผม
ห้าเดือนแล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะตอนเราไม่เห็นนั่นมันสองปีห้าเดือน
ครับ
ใช่
เราดูแลมาห้าเดือนก็เก็บ
ครับ
ใช่
ผลผลิตได้
ได้ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มหัศจรรย์มากนะ
ค่ะ
ครับ
จากที่มันจะไม่ได้เงินอ่ะ
ครับ
ยังเก็บเงินกลับมาได้ สี่พันเก้าร้อย
ได้ค่าปุ๋ยคืนแล้วอาจารย์
ค่าปุ๋ยคืนแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วได้ต้นไม้คืนมาอีก
ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ต่อเข้าไปอีกปาล์มนี่เขาจะมีอายุเท่าไหร่ครับหลังจากนี้ไป
กี่ปีอ่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบปี
ครับ
ยี่สิบปีดังนั้นอีกยี่สิบปีนี่ก็เก็บเก็บอย่างเดียวเลย
เก็บอย่างเดียวค่ะ
ครับ
มีแต่งานเก็บเก็บแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นด้วยอาจารย์ประสานครับผมอยากถามอาจารย์ประสานเนี่ยบอกว่าเมื่อกี้ผมเดินผ่านมาผมเห็นมันมีเหมือนกับสองสองฟากอะไม่เหมือนกันอะ
ครับ
มันมันยังไงครับเล่าตรงนี้ผมฟังนิดเถอะครับ
อ่า คือในตอนแรกนะครับ ในการที่เราฟื้นฟูนะครับ แล้วก็ปาล์มซึ่งเป็นที่อายุน้อยอยู่ที่สองปีกว่าอยู่ที่เราทำอยู่นะครับ
ครับ
คือทีนี้เราใช้ใช้คือสาม สามช้อนเนี่ย ก็ถามว่าฟื้นฟูได้โอเคไหม ก็ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ตอบโจทย์ได้ดี แต่ทีเนี้ยอีกครึ่งหนึ่งอ่ะเราทดลองใช้คือใช้สี่ช้อน
ตัวนี้เพิ่มไปสี่ช้อน
ใช่ครับด้านหลังครับสี่ช้อนนี่ครับอ่านี่ครับ
สี่ช้อนนะฮะ
ชนนี่ค่ะ
ช้อนนี่ครับ
ครับอ๋อ
ครับสี่ช้อน
เราเพิ่มไปสี่ช้อน
ครับ
แล้วมันยังไงครับ
ทีนี้ทีนี้อ่าเพิ่มเพิ่มพอเพิ่มสี่ช้อนเนี่ยก็จะมองเห็นความแตกต่างก็คือปาล์มกับสามช้อนกับสี่ช้อนสี่ช้อนเนี่ยจะโตมากกว่าเดิม แล้วก็สมบูรณ์ แล้วก็ยอดของมันเนี่ยคือมันจะใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าปกติ คือทั้งใหญ่ทั้งยาวหมายถึงว่า ถ้าสมมติว่ายอดมันยาวหรือโตก็เท่ากับว่าข้างล่างเนี่ยฮะการการเจริญเติบโตของพืชและรากเนี่ยมันขยายมากขึ้น
อ๋อ
ถ้าขยายมากขึ้น มันก็ทำให้กินอาหารได้มากขึ้น ถ้ามากขึ้นกินอาหารได้มากขึ้น มันก็จะโตเร็วขึ้นครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นการทดลองที่อาจารย์ประสานสรุปว่ายังไงครับสรุปให้ผมฟังหน่อยเถอะครับตรงนี้
ในตรงนี้ก็คือมันใช้สามช้อนช้อนแล้วมันตอบโจทย์ ผมก็เลยอ่ะลองลองดูว่าเอ๊ะปาล์มเพราะว่าเราใช้แต่ปาล์มโตใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าปาล์มโตเนี่ยเราจะรู้ใช้ประมาณไหน แล้วตอบโจทย์ได้ยังไง แต่ปาล์มที่อายุประมาณนี้เรายังไม่เคยใช้สี่ช้อน
อ๋อ
ก็เลยเป็นการที่ว่าอ่าเราทดลองระหว่างสามกับสี่อันไหนจะตอบโจทย์ได้ดีกว่ากันหรือเท่าเดิมถ้าเท่าเดิมก็เท่ากับว่ามันเปลืองมากขึ้นอ่าควรจะใช้สามช้อนแต่เนี้ยพอใช้แล้วครับมันตอบโจทย์ได้มากกว่าที่เราคิดอีกครับ
พี่แป้นครับช่วยบอกผมสักนิดเถอะครับว่า สิ่งที่ท่านทำเนี่ย เกษตรกรที่เขามาเห็นเนี่ย เขาเนี่ยที่เขากำลังไม่รู้เลยกำลังจับต้นชนปลายไม่ถูกเกิดปัญหาแบบเราเนี่ย พี่แป้น จะมองเรื่องเหล่านี้แล้วไปบอกเขาอย่างไรครับถ้าเราไปเจอคนใหม่
ก็เริ่มต้นก็คือต้อง แนะนำเขาแล้วก็ให้เขาได้เห็นตัวอย่าง
ครับ
ให้ได้เห็นตัวอย่างที่เราใช้แล้วก็ผ่านมาแล้วก็ได้เห็นผล
ครับ
อ่าแล้วก็ คือยืนยันกับเขาไปเลยว่าทำแล้ว เห็นผลชัดเจนได้ผลแน่นอนจากที่ คิดว่าสูญเสียแล้ว
ครับ
กลับมามีรายได้กลับมา
อืม
นะ
ครับ
น่าจะเป็นแบบนั้นนะอาจารย์
หัวใจของเราเป็นไงครับ
โอ้ย รู้รู้
การที่ได้ช่วยเหลือ
รู้สึกว่ามีความสุขอาจารย์
ครับ
จากที่น้องก็หมดหวังแล้วอ่ะ
อืม
น้องก็หมดหวังแล้วก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วของเขาลงทุนไปก็หลายตังค์ค่าค่าต้นปาล์มบ้าง
ครับ
ค่าพื้นเคลียร์พื้นที่บ้างอะไรแบบเนี้ยค่าจ้างคนงานอะไรเพราะเขาทำไม่ไหวร่างกายเขาอ่ะ เขาต้องจ้างทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาหมดแล้วหมดหนทาง
โอ้โห
เขาบอกว่า พี่จะทำยังไงก็มาเลยเขาบอกมาแบบนั้น
อืม พี่แรมครับ
ค่ะ
คนที่หมดหนทางทำการเกษตรแล้วเงินที่ลงทุนไปทั้งค่าแรงค่าปุ๋ยค่ายาค่าพืชพันธุ์พืชพันธุ์ต่างๆพี่แรม มองหัวใจของพี่น้องเกษตรกรที่กำลังหาทางออกอย่างไรครับ
เออเต็มจะสงสารเขาอะค่ะ
ครับ
ต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนเรานะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาลงทุนไปแล้วแล้วก็ไม่ คือคือไม่ไม่ได้ทุนคืนกลับมาเนี่ยเต็มสงสารเขาแล้วก็จะเข้าไปช่วยเหลือเขาก็คือหมายถึงว่าถ้าของเราใช้ดีแล้วคือบอกต่อคนอื่นเขาส่งข้อมูลที่เราได้ดีแล้วส่งภาพที่เรามีอยู่ไปแสดงให้เขาเห็นแล้วก็เอาตัวตนที่เอ่อเจ้าสวนที่ได้ผลผลิตแล้วไปยืนยันกับเขาเลยว่าผลผลิตที่ออกมาเนี่ยของเราดีจริงๆคือของเราคู่หูมหัศจรรย์จริงๆแล้วก็เราก็ได้บอกบุญกับ เพื่อนร่วมงานด้วยว่าชีวิตเราเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะจับมือเดินไปด้วยกันแล้วก็ผลผลิตจะออกมาทุกคนก็ได้สบายใจขึ้นเจ้าสวนก็ได้ รายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ครับอาจารย์ประสานครับที่อาจารย์ประสานไปช่วยเหลือ และคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปสำคัญ ที่อาจารย์ประสานจะได้บอกคนทั้งโลกคนทั้งประเทศไทย ที่ปลูกปาล์มว่าอย่างไรเรียนเชิญอาจารย์ประสานครับ
ครับในส่วนนี้นะครับผมก็ได้เข้าไปหลายสวนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสวนปาล์มนะครับแต่ทีนี้ด้วยสภาวะด้วยประสบการณ์นะครับที่เราทำอยู่ก็เจอปัญหามากมายโดยที่บางครั้งเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงอันนั้นเป็นความเดือดร้อน ไม่ว่าในในเรื่องของผลผลิตแล้วก็ในการที่สวนยางสวนปาล์มทั้งยางอะไรประมาณนี้ ในส่วนของผมนะครับที่มีโอกาสได้มาช่วยเหลือแล้วก็มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการดูแลในครั้งนี้ก็ภูมิใจและก็ดีใจมากๆที่จากปาล์มที่เขาเสื่อมโทรมนะครับแล้วก็กำลังจะตายนะครับแล้วมีโอกาสได้มาช่วยเหลือนะครับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับแล้วก็ชาวสวนด้วยในตรงนี้ก็ดีใจมากๆแต่ในครั้งนี้ครับอยากให้ทุกท่านที่สวนอื่นๆที่มีปัญหาอย่างนี้นะครับก็อยากให้เปิดโอกาสได้ใช้นะครับคู่หูมหัศจรรย์ของเราแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรเพราะว่าอยากบอกบอกด้วยประสบการณ์จริงว่าสิ่งที่เราเจอมันแก้ปัญหาได้จริงนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ได้จริง ทั้งด้านด้าน โรคของพืช
ครับ
นะครับทั้งเรื่องต้นทุนนะครับแล้วก็เรื่องผลผลิตเนี่ยเราสามารถการันตีได้ด้วยประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่เราทำนี่คือตรงนี้ยอดเยี่ยมและก็ชัดเจนมากครับผม
โอ้โห
โอเคค่ะ
วันนี้ผมคงไม่มีข้อสรุป เพราะทั้งสามท่านนั้นได้ใช้หัวใจในการทำงาน และใช้เครื่องมือสำคัญคือคู่หูมหัศจรรย์ เวอร์แพน เวิลด์แพลนท์ ไคโตซาน และหญิงเกษตร เพื่อนำทางเบิก ฟ้าของเมืองไทยด้านการเกษตรให้เข้มแข็ง และสามารถที่จะอยู่สู้กับทุกปัญหาทางการเกษตรได้เป็นอย่างดี วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนต้องขอขอบคุณทีมงานผู้ที่มาประกาศข่าวดีให้กับ
ค่
คร
พี่น้องเกษตรครับ
ะ
ขอับคุณมากครับ
บ ครับ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
และที่สำคัญมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะเดินทางไปทุกทิศทั่วไทยเพื่อจะประกาศให้โลกรู้ว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่มหัศจรรย์ที่สุดนะครับที่จะช่วยกอบกู้ชีวิตของพี่น้องเกษตรกร ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตมีแต่กำไรกับกำไรที่สำคัญครับขอให้ทุกท่านนั้นวางใจว่าผลิตภัณฑ์ที่นี่ดีที่สุดโอกาสนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าแฟนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยใช้หมดนี่
โอแพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ปลดหนี้เฮ้